ศีล 8 มีความหมายคือสำหรับฝึกตนให้ยิ่งขึ้นไปโดยรักษาในบางโอกาส หรือมีศรัทธาจะรักษาประจำก็ได้ เช่นแม่ชีมักรักษาประจำ หัวข้อเหมือนศีลห้าแต่เปลี่ยนข้อ3และเติมข้อ6 7 8 คือ 1. เว้นจากการทำลายชีวิต 2. เว้นจากการถือเอาของที่เขามิได้ให้ 3. เว้นจากการประพฤติผิดพรหมจรรย์ คือเว้นจากการร่วมประเวณี 4. เว้นจากการพูดเท็จ 5. เว้นจากของเมาคือสุราเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท 6. เว้นจากบริโภคอาหารในเวลาวิกาลคือเที่ยงแล้วไป 7. เว้นจากฟ้อนรำขับร้องบรรเลงดนตรีดูการเล่นอันเป็นข้าศึกต่อพรหมจรรย์ การทัดทรงดอกไม้ของหอมและเครื่องลูบไล้ซึ่งใช้เป็นเครื่องประดับตกแต่ง 8. เว้นจากที่นอนอันสูงใหญ่หรูหราฟุ่มเฟือย อุโบสถศีล คือ อุโบสถศีลคือข้อปฏิบัติสำหรับพัฒนาตนให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เช่นเดียวกับศีล 8 อุบาสกอุบาสิกาจะสมาทานรักษาเป็นประจำในวันพระ คือวันขึ้นและแรม8ค่ำ15ค่ำ แรม14ค่ำในเดือนขาด มีองค์สิกขาบทและองค์แห่งศีลเหมือนกัน ต่างกันแต่คำอาราธนา คำสมาทาน และกาลเวลาที่กำหนดเท่านั้น อุโบสถแปลว่าการเข้าอยู่ หรือดิถีอันวิเศษที่จะเข้าจำศีล การถืออุโบสถจะมีเวลากำหนดเช่น 1 วันกับ 1 คืน โดยกำหนดเอาอรุณแห่งวันรุ่งขึ้นหรือเวลาใกล้อาทิตย์จะขึ้น ซึ่งมี2ระยะคือ มีแสงขาวเรื่อหรือว่าแสงเงิน และแสงแดง หรือว่าแสงทอง ในเวลาย่ำรุ่ง เป็นการหมดเขตการสมาทานหรือหมดเวลา การรักษาอุโบสถศีลส่วนศีล 8ไม่มีเวลากำหนด สามารถรักษาได้ตลอดเวลา การสมาทานอุโบสถศีลจะสมาทานร่วมกันทุกข้อ เรียกว่า เอกัจจสมาทาน ดังนั้นการรักษาอุโบสถศีลจึงต้องรักษารวมกันทุกสิกขาบทหรือทุกข้อ ถ้าขาดข้อใดไป ก็คือว่าศีลขาดจากความเป็นผู้รักษาอุโบสถศีล ประเภทของอุโบสถศีล อุโบสถศีลแบ่งออกตามช่วงเวลาในการรักษาศีลได้เป็น3ประเภทคือ 1. ปกติอุโบสถได้แก่ อุโบสถที่รักษากันในช่วงเวลา1วันกับ1คืน โดยมากรักษากันในวันขึ้น หรือแรม8ค่ำ15ค่ำ หรือแรม14ค่ำในเดือนขี้ หรือเป็นการรักษากันในวันพระนั่นเอง ปกติอุโบสถจัดเป็นอุโบสถขั้นต้น 2. ปฏิชาคระอุโบสถได้แก่อุโบสถที่รักษากันในช่วงเวลานานถึง3วัน ตัวอย่างเช่นวัน7ค่ำเป็นวันรับอุโบสถ วัน8ค่ำเป็นวันรักษาอุโบสถ วัน9ค่ำเป็นวันส่งอุโบสถ รวมเป็น3วันคือวันรับวันรักษาและวันส่ง ปฏิชาคระอุโบสถจัดเป็นอุโบสถขั้นกลาง 3. ปฏิหาริยอุโบสถได้แก่อุโบสถที่กำหนดเวลาดังนี้ 1. อย่างต่ำเริ่มตั้งแต่แรม1ค่ำเดือน11จนถึงแรม14ค่ำเดือน11รวม14วัน อย่างสูง เริ่มตั้งแต่แรม1ค่ำเดือน8จนถึง15ค่ำเดือน12รวม4เดือน ปาฏิหาริยอุโบสถจัดเป็นอุโบสถขั้นสูง อุโบสถ3ประเภท พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสกับนางวิสาขาเรื่องอุโบสถศีลไว้ใน อุโปสถสูตรว่ามี3ประเภท ซึ่งแต่ละประเภทแบ่งออกตามวิธีการปฏิบัติดังนี้คือ 1. โคปารกะอุโบสถ คืออุโบสถที่ปฏิบัติอย่างคนเลี้ยงโค 2. นิคันธอุโบสถ คืออุโบสถที่ปฏิบัติอย่างนิครน 3. อริยอุโบสถ คืออุโบสถที่ปฏิบัติอย่างอริยสาวก โคปารกะอุโบสถเป็นของคนที่รักษาไม่จริง เมื่อสมาทานศีลอุโบสถแล้ว แทนที่จะรักษาและปฏิบัติธรรมตลอด1วัน1คืน กลับไปคุยกันเรื่อง ไร้สาระ เช่น วันนี้ได้กินอาหารอร่อยถูกปากอย่างนี้ พรุ่งนี้เราจะต้องเตรียมอาหารอย่างนี้มากินอีก เพราะอาหารอย่างนี้ใครๆก็ปรารถนา ดังนั้นจึงเรียกการรักษาอุโบสถประเภทนี้ว่า เป็นเหมือนคนเลี้ยงโคที่มอบโคคืนเจ้าของในตอนเย็น แล้วคิดว่าวันนี้โคเที่ยวหากินหญ้าที่ทุ่งหญ้าโน้น ดื่มน้ำที่ลำธารโน้น วันพรุ่งนี้จะต้อนไปทุ่งหญ้าโน้น ดื่มน้ำลำธารสายโน้น เปลี่ยนที่อยู่ไปเรื่อยๆ นิคันธอุโบสถ เป็นการกระทำอย่างพวกนักบวชนิกายหนึ่งที่มีนามว่านิครน นักบวชนอกศาสนาที่เป็นสาวกของนิ คนท นาถบุตร ปัจจุบันคือศาสนาเชนที่ยังอยู่ในอินเดีย มีวิธีการคือชักชวนสาวกให้ต้อนตี สัตว์ไปในทิศทางต่างๆ บ้างก็ชักชวนกันให้เมตตาสัตว์บางชนิด บ้างก็ให้ทารุณกับสัตว์บางชนิด บ้างก็ชักชวนให้สลัดผ้านุ่งห่มทุกชิ้นในวันอุโบสถ พฤติกรรมของผู้ปฏิบัติอุโบสถทั้งสองอย่างนี้ ไม่มีผลมาก ไม่มีอานิสงส์มาก ไม่รุ่งเรืองมาก ไม่แผ่ไพศาลมาก อริยอุโบสถเป็นการสมาทานรักษาอุโบสถของผู้ปรารภความเพียร คือทำจิตที่เศร้าหมองนั้นให้ผ่องแผ้ว โดยระลึกถึงพระพุทธคุณ เมื่อระลึกอย่างนี้จิตย่อมผ่องใส เกิดปิติปราโมทย์ละกิเลสเครื่องเศร้าหมองของจิตเสียได้ ครั้นแล้วก็ระลึกถึงพระธรรมคุณสังฆคุณตามลำดับ หรืออีกอย่างหนึ่งอริยสาวกในพระธรรมวินัยนี้ ระลึกถึงศีลของตนอันไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างพร้อยเป็นไทย ผู้รู้สรรเสริญไม่ถูกติเตียน เป็นทางแห่งสมาธิ เมื่อเธอระลึกถึงศีลอยู่ จิตย่อมผ่องใสปราโมทย์ย่อมเกิดขึ้น เธอย่อมละอุปกิเลสแห่งจิตเสียได้ หรืออีกอย่างหนึ่ง ระลึกถึงเทวดา และธรรมที่ทำบุคคลให้เป็นเทวดา ว่าเทวดาชั้นจตุมหาราชิกา ดาวดึงส์ยามาดุสิต นิมมานรดี ปรนิมมิตวสวัตดี พมกายิกาและเหล่าเทวดาที่สูงขึ้นไปกว่านั้น เทวดาเหล่านั้นประกอบด้วยศรัทธาศีล สุตะจาคะปัญญาเช่นใด จุติจากภพนี้จึงได้เกิดในภพนั้นๆ ศรัทธาศีลสุตะจาคะปัญญาเช่นนั้นของเราก็มีพร้อมอยู่เหมือนกัน เมื่อระลึกอย่างนี้จิตย่อมผ่องใส เกิดปิติปราโมทย์ละกิเลสเครื่องเศร้าหมองของจิตเสียได้ อริยอุโบสถนั้นเป็นอุโบสถของพระอริยบุคคลผู้เว้นได้เด็ดขาดจากการฆ่าสัตว์ เว้นจากการลักทรัพย์ เว้นจากการกรรมที่เป็นปฏิปักษ์ต่อพรหมจรรย์ เว้นจากการกล่าวคำเท็จ เว้นจากการเสพของมึนเมา เว้นจากการบริโภคอาหารในเวลาวิกาล เว้นจากการฟ้อนรำขับร้องประโคมดนตรี และการทัดทรงตกแต่งเครื่องประดับ เครื่องไร้ทา และเว้นจากการนั่ง หรือนอนบนที่นั่งที่นอนอันสูงใหญ่ ยัดด้วยนุ่นด้วยสำลี แล้วตรัสต่อไปว่า อริยอุโบสถนี้ที่บุคคลสมาทานรักษาแล้วย่อมมีผลมาก มีอานิสงส์มาก มีความรุ่งเรืองมาก มีความแผ่ไพศาลมาก ที่ว่ามีผลมาก มีอานิสงส์มากนั้น พระพุทธองค์ทรงเปรียบให้นางวิสาขาเห็นว่า พระราชาเสวยราชสมบัติและอธิปไตยในชนบทใหญ่ๆทั้ง16แคว้น สมบูรณ์ด้วยรัตนะทั้ง7ประการถือว่าการเสวยราชสมบัตินี้ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกแล้ว แต่ยังไม่ได้ถึงเศษเสี้ยวที่16ของอานิสงส์ที่เกิดจากการสมาทานรักษาอุโบสถศีลนั้นเลย อุโบสถศีลเป็นกุศล วิธีที่นำพามนุษย์ไปสู่สวรรค์ มาตั้งแต่มนุษย์ยุคต้นกัป ถ้าเป็นอุโบสถในพระพุทธศาสนาเรียกว่าอุโบสถประกอบด้วยองค์8ซึ่งก็หมายถึงรักษาศีล 8ในวันพระนั่นเอง ในยุคสมัยที่ยังไม่มีพระพุทธศาสนา ผู้ปรารถนาสวรรค์จะชักชวนกันรักษาอุโบสถศีล เพราะถือว่าเป็นอริยประเพณีที่มีมาช้านาน แม้กระทั่งพระเจ้าจักรพรรดิราชก่อนจะทรงครองความเป็นใหญ่ในทวีปทั้งสี่ ก็ต้องสมาทานอุโบสถศีลอย่างเคร่งครัดทุกๆวันขึ้น15ค่ำ อานิสงส์ของอุโบสถศีลทำให้รัตนะทั้ง7ประการ มีจักรแก้วเป็นต้นบังเกิดขึ้น เป็นของคู่บุญทำให้พระองค์ทรงสามารถปกครองโลกให้เกิดสันติสุข ครั้นละโลกแล้วก็ได้ไปเสวยสุขในสุคติโลกสวรรค์ อุโบสถศีลมี8ประการ อุโบสถศีลประกอบด้วยองค์8มีดังนี้คือ 1. ปาณาติปาตาเวรมณี งดเว้นจากการทำชีวิตสัตว์ให้ตกล่วงไป 2. อทินนาทานาเวรมณี งดเว้นจากการถือเอาของที่เจ้าของมิได้ให้ 3. อภัมมจริยาเวรมณี งดเว้นจากกรรมอันเป็นข้าศึกต่อการประพฤติผิดพรหมจรรย์ 4. มุสาวาทาเวรมณี งดเว้นจากการกล่าวเท็จรวมถึงวจีกรรมในรูปแบบต่างๆ 5. สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณี งดเว้นจากการดื่มสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท 6. วิการโภชนาเวรมณี งดเว้นจากการบริโภคอาหารในเวลาวิกาล 7. นัจกีตวาทิตวิสูกทัสนะ มาราคันทวิเรปนะธารณะมันธนะวิภูสนะ ฐานาเวรมณี งดเว้นจากการฟ้อนรำขับร้อง ประโคมดนตรีและดูการละเล่นอันเป็นข้าศึกต่อกุศล รูปทาทัดทรงประดับตกแต่งร่างกายด้วยพวงดอกไม้ของหอม เครื่องย้อมเครื่องทาอันจัดว่าเป็นการแต่งตัว 8. อุจาสยนะมหาสยนาเวรมณี งดเว้นจากการนั่งและการนอนบนที่สูงใหญ่